ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์แจงคลิปตะเพิดคอลเซ็นเตอร์ทำให้ดูมันจะได้ไม่กล้าจากกรณีพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือตำรวจไซเบอร์ได้โพสต์ข้อความและคลิปขณะคุยกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ผ่านทางเฟซบุ๊กโดยระบุว่าผมเป็นผู้บัญชาการปราบปรามอาชญากรรมทางไซเบอร์คุณอย่ามาล้อเล่นกับผมนะไปล้อเล่นกับคนอื่นอย่าทะลึ่งทำให้ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าผลักภาระให้กับประชาชนนั้นพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงได้แก้ไขโพสต์ดังกล่าวเพื่อชี้แจงว่าขอตอบเหมือนกันนะครับทุกความรู้สึกของภาคประชาชนนะครับเพื่อง่ายต่อการเข้าใจเกรงว่าท่านจะเข้าใจผิดคิดว่าผมโยนให้ประชาชนผมขอขอบคุณครับในข้อห่วงใยเราจะขยายทุกคดีที่มีการแจ้งไม่ใช่เฉพาะที่โทรหาผมครับไม่ว่าท่านจะเป็นใครรวยจนมีโอกาสถูกหลอกเหมือนกันครับขอใช้คำพูดที่เข้าใจง่ายนะครับก็อย่างที่เห็นที่ไปช่วยเหลือที่กัมพูชาผมทำให้ดูเราไม่กลัวมันก็จะไม่กล้าครับไม่ได้ผลักไสไปให้หลอกประชาชนมีเตือนมันกลับไปครับแต่มันรวมกับคำไม่สุภาพจึงไม่ลงครับไม่ใช่ใหญ่คับฟ้าหรอกครับท่านก็ทำได้ครับมันหลอกเราเราก็หลอกมันกลับบ้างจริงๆผมพูดยาวกว่านี้ครับแต่มันไม่สุภาพจึงขอที่จะไม่ลงมีตอนเตือนไม่ให้หลอกคนอื่นครับแต่มันรวมกับคำไม่สุภาพจึงไม่ได้เอาลงแต่ท่านอ่านที่ผมเตือนแค่นี้ท่านก็จะปลอดภัยจากมิจฉาชีพทางไซเบอร์ครับปลออีกนิดเบอร์ที่โทรหาพี่แจ้งและอีกหลายๆท่านเป็นเบอร์โทรจากคอมพิวเตอร์หรือ VoIP ซึ่งโทรจากต่างประเทศผ่านเครือข่ายของไทยจึงต้องทำการตรวจสอบกลับไปยังเครื่องต้นทางซึ่งนี่คือวิธีของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ